สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ3 ทุ่มแล้ว อันนี้คือผลงานการที่ผมกดฝาเมื่อตอน กดฝาตอนไหนอะจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นงานที่มันมีความนูนนะครับมันมีความนูนผมจะทำหูกลมนะครับทำหูกลม ที่จริงผมไม่ใช่คนที่เจียได้สวยงามอะไรนะครับการเจียก็ปกตินะครับไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ แล้วก็ เราก็มาแต่งนะครับเราก็มาแต่ง การแต่งนะครับ การแต่งที่ ในสูตรที่สไตล์ผมก็คือผมจะพยายามทำบ่านะครับ พยายามทำบ่าให้มันได้ balance ก่อนนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าหล่นนี่คือแตกเลยนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักมากนะครับ งานบางชนิดเราจะใช้ตะไบหยาบอันนี้แต่งไม่ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะหลุดแกนได้นะครับ แต่ถ้างานลักษณะนี้เราสามารถที่จะใช้ตะไบหยาบแต่งได้นะครับ ตะไบหยาบมันประหยัดเวลานะมันกินเข้าไปเยอะนะครับ เราแต่งบ่าแต่งอะไรได้แล้วก็มาเล็งดูว่า balance ซ้ายขวานะครับว่าได้หรือยังนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ balance อะไรต่างๆได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาส่วนที่เป็นหัวนะครับส่วนที่เป็นหัว ส่วนที่เป็นหัวเราก็ทำจั่วครับ เรียกแทงจั่วนะครับ แทงจั่วทั้งสองข้างนะครับ อันนี้จั่วได้เรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเป็นจั่วแล้วทีนี้เราก็ ทำ slope นะครับเราก็ทำ slope นะครับ แทง slope ด้านปลายมันนะครับเพื่อให้มันมีความมนสวย งานแบบนี้ต้องจับดีๆนะครับถ้าหล่นนี่แตก 100% นะครับไม่เหลือนะ ไม่เหลือนะครับ เมื่อเรา ทำจั่วนะครับทำ slope ได้แล้วทีนี้เราก็มา ทำให้มันกลมครับทำให้มันกลม เนี่ยครับ กลมแล้วนะครับกลมเรียบร้อย แล้วก็ทีนี้มาแต่งนะครับมาแต่งพวก ตามมุมตามขอบนะครับ ให้มันได้ ให้มันมีความพริ้วนะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ การใช้ตะไบให้เหมาะสม ก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นนะครับ เนี่ยครับผมพอแล้วนะครับผมพอแล้วก็ทีนี้ก็ลูบๆ ให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตะไบละเอียดนะครับ ก็เก็บขอบ ก่อนที่เราจะเอาไป ลงกระดาษทรายนะครับเราก็เอาตะไบละเอียดเก็บขอบก่อน นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ทีนี้ก็เอากระดาษทรายไปขัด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 นะครับเนี่ย ขัดขอบมันนะครับก็เรียบร้อย เดี๋ยวขัดกระดาษทรายทีหลังนะแต่งต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะครับ3 ทุ่มกว่าแล้ว เหมือนเดิมครับ เราพยายามทำด้านบนให้มันได้นะครับให้มันได้ศูนย์ก่อนนะ ให้มันได้ศูนย์ก่อนนะครับแล้วเราค่อย ไล่ลงไปด้านล่างด้านข้างนะครับ คือถ้าเราแต่งด้านบนให้มันมีศูนย์ก่อนเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันจะง่ายต่อการเล็งนะครับ การเล็งเหลี่ยมมันต้องมี center นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ได้แล้วนะครับด้านข้างได้เรียบร้อย ทีนี้ก็ แทงหัวนะครับผมจะแทงหัวนะครับ เนี่ยเราทำให้กลมๆดูก่อนนะครับเนี่ย นะครับกลมประมาณนี้ทีนี้แล้วก็ แทงหัวครับ แทงจั่วนั่นแหละครับ ก็ไม่ต้องเอาเข้าลึกเท่าไหร่นะครับเอาเข้าสัก นิดเดียวนะครับ ถ้าเราเจียมาได้พอดีมันก็ จะไวนะครับ เจียให้มันได้เกือบพอดีแล้วก็จะได้แต่งไม่เยอะนะครับ บางคนเขาเก่งมากนะครับบางคนเก่งมากเลยเรื่องการใช้ หินเจียนะครับ แต่อย่างว่าครับงานลักษณะนี้มันก็จับลำบากอยู่นะครับ มันจับลำบากอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าเนี้ยซ้ายขวามันไม่เท่ากันนะครับ เราก็ ใช้ตะไบนะครับตะไบหางหนูนะครับตะไบท้องปิงหางหนูเนี่ย ทำให้มันเท่ากันให้ได้นะครับ ถ้าซ้ายขวายังมันยังไม่เท่ามันยังเท่ากันไม่ได้ เราจะแต่งข้างบนมันก็ลำบากนะครับ เกินดีกว่าขาดนะครับ คือถ้ามันขาดแล้วมันเสริมไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเกินเราตัดออกได้ เนี่ยครับ โอเคกลมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา เก็บรายละเอียดนะครับ ทำให้มันกลมนะครับ งานหูกลมเนี่ยถ้าใครที่ทำสวยๆมันก็มีเสน่ห์นะครับ มันก็มีเสน่ห์นะ ไม่ต้องเอาหูใหญ่มากนะครับ อันนี้แกน3มิล อะคริลิกหน้าหลังรวมกันก็ประมาณ5มิลนะครับ ก็พอดีนะ ถ้าเราอยากจะใช้แกน 5-6 มิลก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ราคาด้วยแหละครับ พูดถึงว่านะ องค์ประกอบหลายอย่างนะครับ อันนี้ทำระดับกลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ แบบนี้ระดับกลางๆ คือเขาทำเยอะนะครับ เขาทำเยอะก็เลย ผมก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปวันละ 3-4 อันนะครับ วันนี้ก็ทำ3วันนี้ก็แต่งไว้ ก็ว่าจะขัดให้เรียบร้อยเลย แต่ต้องดูเวลาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อันนี้อันที่3นะครับ อันที่3ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่เป็นช่างมือใหม่นะครับ เราอาศัยทำบ่อยๆอย่างเดียวครับ ไม่มีทางลัดนะครับ ไม่มีทางลัดนะครับ ทำบ่อยๆอย่างเดียว แล้วมันจะสอนเราเองนะครับ แต่ถ้าเรามีคนแนะนำที่ถูกต้องมันก็จะไวนะครับ มันก็จะไว ขึ้นนะครับ เลี่ยมผ้าเนี่ยได้แผลทุกวัน นะครับวันนี้ผมก็ได้แผลหนึ่ง แผลจากเหล็ก แผลจากเหล็กจิ้มรูห่วงนี่แหละครับ ก็เรื่องปกตินะครับ อุบัติเหตุแต่เราก็ต้องมีพวกแอลกอฮอล์มีอะไรไว้ตลอดนะครับ ถึงไม่มีโควิดแต่เราก็ต้องติดแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์นี่ขาดไม่ได้นะครับ โดน ตะไบบ้างโดนอะไรบ้างนะครับ หูเนี่ยถ้าใครทำกลมสวยๆนี่มันสวยจริงๆนะครับ ถ้าคนที่ทำแบบ ประณีตประณีตหน่อยมันจะดูแบบ สวยงามมากนะครับหูกลมเนี่ย เดิมทีเดียวผมทำแต่หูบัวนะครับ มาระยะหลังมา คนชอบหูกลมกัน ผมก็เลยทำหูกลมนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อันนี้คือการแต่งนะครับการแต่งผมแต่งเรียบร้อยทีนี้ผมจะลงกระดาษทรายให้ดูนะครับ ผมใช้กระดาษทรายแค่เบอร์เดียวคือเบอร์320นะครับ ผมใช้เบอร์เดียวนะครับเบอร์320นะครับ เพราะว่าเวลาผมขัดนั้นผมขัด2รอบนะครับ ผมใช้ คือผมใช้ยาขัด2แบบนะครับ ยาขัดหยาบแล้วก็ยาขัดใสนะครับผม ฝั่งละอย่างนะครับ ก็คือตัวยาขัดหยาบนั้นมันก็จะช่วยขัดลบมันก็ช่วยลบรอยตะไบได้นะครับ ก็คือแทนกระดาษทรายละเอียดนะครับ อันนี้เราก็แค่ลบรอยที่มันใหญ่นะครับแล้วเอาไปขัดมันก็ออกหมดแล้วครับมันไม่เหลือหรอก นะครับ อันนี้ สำหรับคนที่ ใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับหินเจียด้วยอะไรด้วยมันก็จะ ขัด อย่างเดียวนะครับ เราก็พยายาม ใช้กระดาษทราย ทำตรงนี้ให้ละเอียดนะครับ กระดาษทรายฟองน้ำอะไรต่างๆ ก็ได้ก็ถ้ามีก็ใช้นะครับผมหมดแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ผมก็ใช้กระดาษอันนี้กระดาษทราย ธรรมดานี่แหละครับ เนี่ยเราใช้พอเราใช้ไอ้ ตัวขัดนะครับพอเราไปใช้ ไปขัดด้วย ไขประวานที่ใช้ขัดหยาบมันก็เกลี้ยงหมดแล้วครับมันไม่เหลือหรอกนะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะ มันก็ประหยัดเวลานะครับ คือมันลบรอยตะไบมันลบรอยที่ละเอียดละเอียดได้นะครับแต่ถ้าเราหยาบๆเราก็ใช้พวกนี้ก่อนนะครับ เราเอามือลูบๆดูเดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วครับเนี่ยเรามือลูบอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ มันก็จะสากๆมือนะครับมันก็จะสากๆมือ พอเราเอากระดาษทรายอะไรขัดนะครับ ถ้าเราเอากระดาษทรายเนี่ยนะครับขัดขอบเนี้ยนะครับขัดขอบแบบนี้นะครับ ขัดเลยนะครับ ขัดแบบนี้ เวลาเราเอามือลูบมันก็จะไม่สากแล้วนะครับมันก็จะไม่สาก คือขอให้มันไม่สากมือเป็นอันใช้ได้นะครับ ใช้ไขประวาน ขัดหยาบไปเลยนะครับ รอยพวกนี้ไม่เหลือนะครับเกลี้ยงหมดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานนะครับ มีอยู่3อันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ